เศรษฐกิจย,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 ยุคเนี่ย,ย,ย,ยขายอะไรก็ยากหางเงินทางเดียวไม่ไมไมพอแล้ววะต้องขายอะไรเพิ่มขายน้ำพริกกันไหมพี่้องน้ำพริกเปล่ามีแตงแล้วนะน้ำพริกเฮ้ยพี่น้ำพริกก่อนพี่พี่รอก่อนพี่ทำไมน้ำพริกขายไม่ได้วะไหนม,มองลองกินดินอร่อยเป็ด <laughs> ว่าต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วละ่ะ ของขึ้นเหรอวะป่าวพี่มดมันกัดเย,ย็นทั้งวันเมื่อยชิบหายหมดปัญญาแล้วว่าต้องขายทางออนไลน์สร้างเพจถ่ายรูปปรับโปรไฟล์ Content of the team ยิงแอดรู้แต่ทำไม่เป็นไงมีสอนขายของออนไลน์ด้วยนะบา้าไม่จริงไ่เขาจะมาสอนบา้าเปล่า มาขายของออนไลน์กับดีไอคอนกรุ๊ปดีกว่าครับเรามีโรงเรียนสอนทำธุรกิจออนไลน์ที่ครบวงจรตั้งแต่การสร้างเพจแต่งภาพเขียนคอนเทนต์ยิงแอดมาขายของออนไลน์แบบมืออาชีพพร้อมจบครบที่สุดแล้วดีดีไอคอนกรุ๊ปเปิดรับตัวแทนทั่วประเทศ